สวัสดี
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 ค่ะ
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 ค่ะ พบกับพวกเรา สาม คนนะคะ ในรายการอาสาประชาชนนะคะ เวลาเดิมนะคะ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้นะคะ พบกับพวกเรานะคะ น้องกรนิศ งามสุคนธ์รัตนาค่ะ
การกนิษฐ์
ค่ะและ
แห้วสันตติค่ะ
ดิฉันนฤมล รัตนาภิบาลค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันไหว้ พรุ่งนี้ก็เป็นวันเที่ยวแล้วนะคะ
วันเที่ยวค่ะ
ก็
มันมีข้อห้ามมากมายนะคะที่
ค่ะ
ในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่เขาคนจีนคนไทยอ่าใช่เชื้อสายจีนก็ถือกันนะคะ
ถือกัน อ่ามีความเชื่อ อ่า ค่ะ
มันมีอะไรบ้างนะคะพี่น้อง
เออ พรุ่งนี้แน่ๆเลย เขาบอกว่าห้ามเก็บกวาดบ้านใช่ไหมคะน้องการ
ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ เขาบอกว่าทำไมถึงห้ามเก็บกวาดบ้านล่ะคะ
เพราะว่าการที่เราเก็บกวาดบ้านเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับว่าเรากวาดเงินกวาดทองกวาดความมั่งคั่งเนี่ยออกไปจากบ้านเขาก็เลยจะถือกันในเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วก็รู้สึกจะมีเรื่องเกี่ยวกับห้ามแบบห้ามสระผม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ห้ามร้องไห้ด้วย
ห้ามสระผมเนี่ยเท่าที่ทราบมาก็จะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเราสระผมเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับว่าเรานำเอ่อเราจะทำให้เราอะนำความมั่งคั่งมั่นคงเนี่ยออกไปจากตัวเราอะค่ะก็อันนี้อาจจะเป็นเหตุผลของคนจีนเขาเนาะค่ะ
อืม อ๋อ ใช่ใช่เอ้ยแต่อย่างอย่างกรณีที่บอกว่าพรุ่งนี้เนี่ยคือเป็นเหมือนกับพรุ่งนี้เป็นคือวันปีใหม่ของจีนเลยใช่ไหมใช่ไหมเขาก็จะให้เที่ยวกันแล้วก็ห้ามเก็บกวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถือมากห้ามบ่นห้ามด่าด้วยนะ ห้ามทะเลาะกัน
ห้ามพูดคำหยาบ
ห้ามพูดคำหยาบใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือห้ามใส่สีดำสีขาวดำด้วยใช่ไหม่คะ
ใช ใช่ค่ะเพราะเพราะว่าคนจีนเนี่ยเขาถือว่า
เพราะว่า เดี๋ยวก็ อืม
สีขาวดำเนี่ยเราใส่ในงานงานโศกเศร้านะคะถ้าเกิดเราใส่เนี่ยในช่วงปีใหม่วันมงคลของคนจีนเนี่ยก็อาจจะทำให้เราต้องใส่ชุดขาวดำอย่างเงี้ยบ่อยๆทั้งปีเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่ทำกัน
อันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่เป็นความเชื่อของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ
ค่ะ
ที่จะเอ่อเชื่อกันแบบนั้นนะคะว่าพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะก็คิดว่าคงเป็นเหมือนกับทุกๆวัฒนธรรมทุกๆศาสนานะคะว่าถ้าเป็นวันขึ้นปีใหม่วันอันเป็นมงคลเนี่ยก็ควรจะให้ทำสิ่งดีๆเป็นการเริ่มต้นชีวิตในปีนั้นๆ
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ ค่ะ
ชีวิตต่อๆไปในวันต่อๆไปตลอดปีจะได้ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเหมือนกับว่า
ก็ต้องซินเซียยุอีซินี่ว่าใช้
ค่ะ
ค่ะ <laughs> เฮงเฮงรวยรวย
<laughs> วันนี้วันนี้อั่งเปานะคะ
ๆค่ะ
อั่งเปาตั๋วถังค่ะ
อ่าวันนี้วันนี้แจกเลยเหรอคะ
วันนี้วันแจกอั่งเปาใช่ไหมพี่
วันนี้วันนี้แจกอั่งเปาค่ะ
วันแจกวันนี้หรือแจกพรุ่งนี้คะ
นึกว่าพรุ่ง
แจกวัน
เอา
นี้
นี้ค่ะวัน
แจกวัน
อ๋อแจกวันนี้
นี้แจกพอแจกวันนี้เสร็จอ่าเขาคือเขาไหว้เสร็จเขาก็จะแจกอั่งเปาให้กับลูกหลานเพราะวันนี้คือวันรวมญาติไงคะพี่
นี้อ่ะวันไหว้ แจกวันไหว้ อ๋อ เดี๋ยวเล่า
ค่ะ
บ้า
อีกนิดได้ไหมคะว่าระหว่างไหว้เนี่ยต้องมาไหว้กันทั้งบ้านไหม
ค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะรวมญาติกันไงคะคือเรามา
ค่ะ
พอไหว้เสร็จก็ผู้ใหญ่ที่สูงสุดก็แจกอั่งเปาเด็กๆเลย
ไหว้ ใช่
ค่ะ
ค่ะคือส่วนใหญ่วันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันไหว้ไหว้เทพเจ้าแล้วก็จะไหว้บรรพบุรุษนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะมารวมญาติกันในวันนี้นะคะพอไหว้เสร็จทำพิธีเรียบร้อยเสร็จก็ทีนี้ก็เริ่แจกอั่งเปา
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจะได้เอาเงินเนี่ยที่ได้วันนี้ไปเที่ยวพรุ่งนี้ไง
อืม ไปเที่ยวพรุ่ง
ค่ะ
คะ
นี้ก็คือว่าจะได้มีเงินมีทองกันใช้ทั้งปีนะคะเป็นเคล็ดของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะสำหรับการสืบสานวัฒนธรรมเหล่านี้ไว้นะคะ
ค่ะ ก็เป็นสิ่งดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนนะคะก็เป็นสิ่งดีๆให้กับ
ใช่ค่ะ
ชีวิตนะคะของทุกครอบครัวนะคะ เพื่อเสริมมงคลด้วย
มีปรัชญามีปรัชญาของแต่ละคนแต่ละศาสนาอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะได้เฮงๆกันทั้งปีเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เอาเข้าสู่สู่ช่วงแรกของรายการเลยดี
เข้ารายการเลยดีกว่า
ค่ะ
กว่านะคะ
ค่ะ
ช่วงแรกของรายการเป็นเกี่ยวกับเรื่องร้องด้วยภาพค่ะ
ร้องด้วยภาพ
เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ค่ะ ร้องด้วยภาพของเราในวันนี้นะคะเกิดที่กรุงเทพมหานครนะคะเขตบึงกลุ่มค่ะผู้ร้องคือคุณจันยานะคะบ้านเลขที่ หกสิบเก้าขีดหนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะหมู่บ้าน จัดเก้าวิลล่าถนนนวมินทร์หนึ่งร้อยห้าสิบสามเขตบึงกลุ่มค่ะ บ้านหลังนี้นะคะติดกับบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็มีหินตกลงมาใส่หลังคาบ้านนะคะเป็นรูเลยนะคะบ้านที่ก่อสร้างเนี่ยเป็นเป็นทาวน์โฮมเป็นตึกสามชั้นค่ะแล้วก็ติดกับหลังคาบ้านของคุณจันยาเลยเดือดร้อนมากเพราะว่าบ้านของคุณจันยาเนี่ยเป็นบ้านเอ่อเป็นร้านนวดผู้สูงอายุเพื่อการกุศลนะคะแล้วก็จะมีผู้สูงอายุเนี่ยมาไม่มีญาติมา มาใช้บริการเยอะนะคะฝุ่นก็เยอะมากเพราะตึกนี้ขึ้นมาเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยก็ป่วยกันหมดเลยนะคะคุณจันยาก็ให้ข้อมูลไว้นะคะแล้วก็แล้วยังต้องปรับปรุงบ้านใหม่ดิฉันก็เลยเคยตะโกนไปบอกกับทางผู้คนช่างก่อสร้างว่าตอนนี้ให้หยุดก่อนเพราะว่ามีทั้งฝุ่นทั้งหินหล่นลงมาเต็มเลยแต่ก็ไม่ได้รับ การตอบรับใดๆเลยนะคะผู้ร้องเนี่ยก็อยากจะให้ทางรายการเนี่ยร้องผ่านไปทางคุณแมนเจริญวันอดีตสกเขตบึงกลุ่มเพราะว่าแจ้งว่าคุณแมนเนี่ย คุณแมนเนี่ยนะคะแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนในหมู่บ้านบ่อยเลยนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราลองต่อสายคุณแมนดูนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ติดต่อได้ยังคะ โอเคค่ะ อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแมนคะ
ครับ สวัสดีครับ แมนครับ
ค่ะคุณแมนคะเห็นชาวบ้านคุณจัญญาร้องเรียนมาว่าคุณแมนเข้าไปบ่อยในหมู่บ้านนี้ค่ะ
อ๋อ หมู่บ้านฉัตรเกล้านะครับ
ค่ะ
คือก็ทราบเรื่องอะนะครับ เบื้องต้นก็ได้ประสานกับทางสำนักงานเขตบึงกุ่มนะครับ ฝ่ายสิ่งแวดล้อมให้ไปดูในเรื่องของฝุ่นนะครับ แล้วก็เรื่องที่เอ่อมีการก่อสร้างแล้วก็ มีหินลงมาใส่ บ้านของผู้ร้องอะนะครับ
อือฮึ
รวมทั้งฝ่ายโยธาด้วยก็แจ้งทางสำนักงานเขตแล้ว คาดว่าก็คงคงจะเข้าไป ไปดูนะครับ แล้วก็อาจจะประสานโดยเฉพาะให้โยธาประสานกับผู้ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ก็
ทีนี้เกิดผู้ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านนี้ที่เทพเป็นภาพที่เธอป่วยเนี่ยไม่ทราบป่วยมากไหมคะ
เอ่อลักษณะเอ่อที่คุณจัญญาแจ้งมาเนี่ยค่ะเหมือนว่าบ้านหลังเนี้ยบ้านของคุณจัญญาเนี่ยเป็นเอ่อเป็นนวดผู้สูงอายุที่ไม่มีญาติเพื่อการกุศลใช่ไหมคะคุณแมน
ครับใช่ใช่ อ่าคือก็มีผู้สูงอายุอยู่นะครับคือไปไปใช้บริการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอ่อก็เราก็ห่วงเรื่องสุขภาพนะครับก็จะให้ทั้งสิ่งแวดล้อมแล้วก็โยธาเข้าไปเบื้องต้นประสานแล้วครับคงคงจะเข้าไปอาจจะช่วงช่วงบ่ายนี้เลยนะครับอย่างเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะต้องให้ทางสำนักงานเขตนะคะ
ค่ะ
เข้าไปดูแลเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับทั้งทั้งฝ่าย
มันเกิดสาเหตุเกิดจากผู้รับเหมาที่ไปก่อสร้างอาคารที่ติดกันนะเนาะ
ค่ะนี่
ถูกต้องถูก
แล้วก็
หลังคา
ต้องครับ
ทำให้หาบ้านใกล้เรือนเคียงนี่เขาเกิดความเสียหายนะคะ
เออ
ก็คงจะต้องให้ไปดำเอ่อให้ไปพูดคุยเจรจากันนะนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ฝากท่านแมนด้วยนะค
อาจจะให้โยธาเข้าไป
ค่ะ
ะ
ได้ครับยินดีครับสวัสดีค
ค่ะ
ขวัญใจคนบึงกลุ่มเลย
รับมีมีอะไร
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณแมนค่ะ
<laughs>
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เรื่องนี้มีสองประเด็นนะคะประเด็นหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าการก่อสร้างเห็นว่าใกล้กันมากเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
บ้านที่ก่อสร้างเนี่ยเขาเว้นพื้นที่ที่ติดกับบ้านอีกหลังหนึ่งเนี่ย ตามกฎหมายหรือเปล่าคือต้อง
ใช
ค่ะ
เว้นสอง่เมตรนะคะแต่รู้สึกว่าใกล้กันมากเหมือนกับหลังคาจะเกยกันเลยนะคะอันเนี้ยอัน
อือฮึ อืม
ตามเนื้อข่าวนี่ติดกันเลยนะคะพี่บะ
ที่หนึ่ง ค่ะอันที่หนึ่งเขาเขาเว้นได้ถูกต้องตามหลักกฎหมายของการก่อสร้างหรือเปล่าอันที่สองคือว่าปกติแล้วการก่อสร้างเนี่ยถ้าติดอย่างนี้ต้องมีผ้าใบคลุม
อืม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ฝุ่นอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องฟุ้งออกมา
อืม ค่ะ
เป็นผ้าใบบางๆนะคลุมฝุ่นเอาไว้นะคะเพราะว่าไม่งั้นแล้วบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกันก็จะมีผลกระทบในเรื่องของสุขภาวะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะระบบทางเดินหายใจนะคะอันนี้ก็
ทางด้านอากาศนะคะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะถ้าบ้านไหนเป็นภูมิแพ้แพ้ฝุ่นด้วยก็จะยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกเห็นเห็นเห็นนอนแบบคุณจัญญานอนอยู่ตกใจเลยนึกว่าสาเหตุเกิดจากผลกระทบจากที่ฝุ่นละอองแล้วแบบว่า
เป็นภาพเป็นคุณจัญญา
ระบบทางเดินหายใจเกิดหรือ
ไม่
หรือเป็น
เปล่า
อาจจะ
ผู้สูงอายุ
อาจจะเป็นผู้สูง
แสดงว่า
ที่
อายุ
ที่มาที่มา
ที่อ่า
ที่ไร้
รับ
ที่มา
ญาติ
บริการที่
ระยะรับมา
ใช่
นี่อ่า
รับบริการเป็นนวด
ค่ะ
ตอนแรกดิฉันก็เข้าใจว่าเป็นคุณ
ลักษณะนวดแผน
เพื่อการ
จัญ
โบราณ
กุศล
ญา
อะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะคุณจัญญาแจ้งว่าเป็นนวดเพื่อการกุศลก็หลังคาก็ทะลุเลย
อย่างนี้ก็ต้องฝาก
ค่ะเดี๋ยวทาง
ฝากทางสำนักงานเขตบึงกลุ่มนะคะเข้าไป
ทางเขตบึงกุ่มก็ต้องรีบเข้าไปนะคะ
ไปเช็คนิดนึงนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เข้าสู่ในส่วนของเอ่อเรื่องร้องทุกข์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับไปเคลียร์ในเรื่องของร้องทุกข์เนี่ยเรามาขอบคุณหน่วยงานก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเมื่อสองวันแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีคุณจงจิตนะคะ โทรเข้ามาในรายการของเราเกี่ยวกับเรื่องต้นโพนะคะ บอกเป็นต้นที่ใหญ่มากเลยนะคะ อยู่นอกรั้ว แล้วก็มันทำให้หลังคาเนี่ยนะคะเอ่อหลังคากระเบื้องเนี่ยแตกเลยนะคะ เราก็เลยแจ้งไปที่สำนักงานเขตดินแดงนะคะ แล้วก็ทางผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตดินแดงนะคะ ก็น่ารักมากนะคะ ส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ไปดูนะคะ พร้อมกับวันนี้นะคะนำรถกระเช้าไปเพื่อไปตัดแต่งกิ่งต้นโพเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่งภาพมาให้เราดูนะคะ ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะ คุณสมบัตินะคะ กนกทิพวรรณนะคะ ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตดินแดงนะคะ พอรับเรื่องราวเราไปนะคะ เมื่อวานนี้แจ้งมาว่าเออเข้าใจว่าผิดผิดเอ่อต้น บ้านเนี่ยถูกต้องนะคะ คือคือ แปดแปดสี่ทับสอง แต่ว่าหน้าบ้านเนี่ยเป็นต้นโพต้นเล็กๆ แต่เราก็เลยแจ้งไปบอกว่าให้ประสานกับทางเจ้าของบ้าน เพราะว่าไอ้ต้นโพเนี่ยมันอยู่หลังบ้าน มันอยู่หลังรั้วนะคะ ริมรั้ว เอ่อ นอกรั้วของบ้านหลังนี้นะคะ ก็เลยไปเจอว่าเป็นต้นโพที่ใหญ่มากนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในภาพนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อเช้านี้เองนะคะ ทางผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตนะคะ คุณสมบัติก็ส่งรถกระเช้าเนี่ยนะคะ ไปจัดการตัดแต่งกิ่งไม้ให้กับคุณจงจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางสำนักงานเขตดินแดงเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วทันใจมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
น่าชื่นชมนะคะพี่น้อง
ใช่ค่ะโอ้ยแต่ก็มีหลายเขตนะ คือหลายเขตที่แบบว่าช่วยเหลือแบบนี้พอเจอเหตุการณ์ปุ๊บมันเหมือนกับว่าเออทางเราเป็นคนส่งเรื่องเข้าไปแล้วเป็นเอ่อ
ค่ะ
เขา
ทำให้ทางเขตเขาได้รู้
เขาอาจจะร้องมานานแล้วเขาอาจจะ
เพราะว่าเขาดูได้ไม่ทั่วถึง
ค่ะ
ร้องมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้ออกทีวี
ค่ะ อ๋
ค่ะ
ก็เลยเลยยังช้าๆอยู่การแก้ปัญหาเลยยังไม่เร่งด่วนแต่พอได้
อ ค่ะ
ออกผ่านรายการอาสาประชาชนของเรานั้นเนี่ยหน่วยงานก็จะรีบเร่งทันที
อืม
ค่ะ
ค่ะแหมแต่
นะคะเราก็รู้สึกว่า
หน่วยค่ะ
แต่พี่บ้าหลายหลายเขตนี่ถึงจะออกทีวีก็ไม่สนใจนะบางทีโฟนอินไปนี่ไม่รับสายเลย
เป็นผล เป็นผลจริงๆเหรอคะอ๋อเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วมีการต่อว่าอีกนะว่าทำไมชาวบ้านไม่ร้องที่ผมไม่มาที่สำนักงานเขต
แต่ว่าว่า
แล้วทำไมมาร้องในรายการอาสาประชาชน
แหม
คือแบบคิดบวกหน่อยเถอะนะคะท่านผู้
ก็
จริงๆหน่วยงานเนี่ยอืมน่า
อำนวยการเขตคะใช่ไหมคะ
ก็ต้อง
ใช่
ต้องเรียนท่านผู้อำนวยการเขตไปว่าเอ๊ะท่านเป็นยังไงหรือเปล่าชาวบ้านก็ถึงไม่กล้าไปร้องท่านท่านก็ต้องสำรวจสำรวจตัว่เองสำรวจเขตด้วยแล้วกันนะคะว่ามีความสะดวกสบายหรือว่าไปร้องแล้วเนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีไหมไม่ใช่ไปร้องแล้วประชาประชาชนถูกข้าราชการ
อ่าใช อืม ใช่ค่ะ
ว่าหรือไม่ก็ดุนะคะทำให้เขาไม่อยากจะไปแต่ว่ามาร้องทางรายการของเราเราก็ประสานงานให้เต็มที่นะคะ
อือฮึ ใช่
ค่ะ จริงๆร้องมาทางรายการของเราเนี่ย ท่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็อย่าน้อยใจหรือว่าต่อว่าอะไรเลยนะคะ ก็ถือซะว่าเราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะเราช่วยกันจุดประสงค์เดียวกันก็คือเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ ค่ะเพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนน่ะนะคะ
เอ่อพี่น้องประชาชน ค่ะ
ก็อย่าอย่าคิดอะไรเยอะเลยแล้วกันนะคะ คิดบวกคิดบวกว่าเราเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่มา
ค่ะ ใช่ ช่วยกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่อแจ้งแจ้งในส่วนของปัญหาให้กับท่าน
เป็น
เพราะว่าท่านเองท่านก็ดูแลพื้นที่อาจจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดหรอกเพราะว่าพื้นที่แต่ละเขตนี่ก็ใหญ่มาก
ใช่เราก็มาช่วยเป็นหูเป็นตาเพิ่มให้อีกแรงหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะก็เอาเป็นว่าหน่วยงานที่มาดำเนินการแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนที่เอ่อมีความเดือดร้อนนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่มาดูแลให้นะคะ
ค่ะ ใครทำดีรวดเร็วเราก็ขอชื่นชมนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นผลงานท่านด้วยนะ
ใช
เนี่ย่ ผู้บริหารท่านก็เห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านรองผู้ว่าหรือว่าหน่วยงานที่เป็น
ค่ะท่านปลัดเลยก็เห็น
ท่านปลัดก็เห็นว่าโอเค ในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ ท่านผู้อำนวยการเขตต่างๆ นี่มีเอ่อทำงานกันอย่างรวดเร็วไม่ได้ละเลยนะคะ รวมไปถึงหน่วยงานต่างๆ ทั่วประเทศด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นทั้งอบตอบจเนี่ย เพราะว่าผลงานที่เกิดขึ้นท่านแก้ปัญหาให้ปุ๊บไม่ว่าจะเป็นประชาชนก็เห็นผลงานของท่านว่าท่านท่านทำงานแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็แม้กระทั่งถ้าท่านเป็นข้าราชการเองก็ดีนะคะ ระดับผู้บัญชาการท่านก็เห็นนะคะ ว่าท่านใส่ใจนะคะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาจะมีกฎหมายแล้วนะคะคุณน้องกฎหมาย
ค่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าใครไปติดต่อราชการแล้วเนี่ย
อือฮึ
ทางหน่วยงานราชการเนี่ยไม่ให้ความสะดวกหรือไม่ให้ข้อมูลที่ชัดเจหรือไม่ดำเนินการในการแก้ไขเนี่ยจะมีความผิด
อืม ค่ะ
ตอนนี้ออกมาเป็นกฎหมายแล้วค่ะ
โหดีมากเลยค่ะ
ตอนนี้ก็กำลัง
ดีค่ะ
กำลังร่างกันอยู่ที่สนชนะคะ
โอ้เยี่ยมเลยนะคะเราช่วยกันผลักดันนะคะ
ค่ะ
<laughs> ก็
ข่าวต่อไปเลยดีไหมคะ
อีกข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องร้องทุกข์นะคะมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะคะคุณสุนันท์นะคะแจ้งมาบอกว่าอยากจะขอถนนลาดยางนะคะทางเข้าหมู่บ้านหนองไผ่ล้อมนะคะบอกตำบลหนองปลิงนะคะอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะบอกถนนเส้นนี้เนี่ยตัดจากหมู่หนึ่งนะคะหนองปลิงนะคะทะลุทะลุไปที่หมู่สองนะคะหนองสักตอนนี้เนี่ยเป็นถนนลูกรังอยู่นะคะอยากจะให้ทำลาดยางนะคะที่หมู่หนึ่งหมู่สองแล้วก็หมู่สิบเอ็ดนะคะในตำบลหนองปลิงให้หน่อยแบบช่วยทำลาดยางให้หน่อยนะคะเพราะว่าระยะทางเนี่ยประมาณสี่สิบกิโลเมตรด้วยกันเลยนะคะทีนี้เราก็เลยโฟนอินนะคะถึงท่านปลัดอบตนะคะหนองปลิงนะคะซึ่งก็คือคุณคนึงนะคะโพดีนะคะอยู่ในสายหรือยังคะ
ค่ะ อยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านปลัดคะค่ะมีประ
ครับผม
ค่ะมีประชาชนนะคะที่อยู่ในตำบลหนองปลิงนะคะอยากจะได้ถนนลาดยางนะคะบริเวณหมู่หนึ่งหมู่สองแล้วก็หมู่สิบเอ็ดนะคะตรงบริเวณหนองปลิงนะคะบอกว่าตอนนี้ยังเป็นถนนลูกรังอยู่เลยไม่ทราบว่าทาง
ครับ
ทางเอ่อหนองปลิงนี่ยังมีโครงการในการที่จะพัฒนาถนนเส้นนี้เป็นเอ่อถนนยางลาดยางหรือยังคะ
อ๋อตอนตอนนี้ตอนนี้ยังเราก็ขอทุกทุกครั้งแล้วพอดีพอดีอบตหนองปลิงเนี่ยเป็นพื้นที่กว้างมากนะครับร้อยเจ็ดสิบตารางกิโลเมตร
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เรากำลังกำลังทำไอ้สายสายหลักอยู่ ส่วนมากจะของบจากหน่วยงานนอกนะครับ
แล้วทำ อ๋อค่ะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่นะคะเมื่อกี้
ตอนนี้ ทำตอนนี้ขอไปแล้วได้บางส่วนนะครับทีนี้ได้มาสองเส้นก็โดยมากจะได้เส้นที่มาเป็นเส้น
อ๋อ
เส้นเมนนะครับเส้นเมนใหญ่ๆในในตำบลนะครับ
อ๋อค่ะแต่แต่แต่ไม่ได้อยู่ในเส้นนี้ใช่ไหมคะ
ครับแต่พยายามขอทุกที่นะครับขอทุกที่นะครับ
คือ
ขอดูงานนอกว่าเราศักยภาพไม่พอที่จะงบประมาณเราไม่มีพอนะครับ
อืมค่ะ
ลาดยางนะครับ
ค่ะคือท่านปลัดเราเข้าใจอะค่ะว่า
ก็
ครับ
ปกติงบประมาณประจำปีเนี่ยนะคะของอบตเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะคะแล้วคือปีนี้เนี่ยเอ่อที่ได้งบประมาณมาในการทำถนนเหมือนกันแต่ไม่ได้ใช่ไม่ใช่เส้นนี้ใช่ไหมคะที่พูดถึงใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ ครับอีกเส้นหนึงครับเป็นเป็นเส้นเส้นหลักๆของในตำบล
เป็นเส้นใหญ่
เป็นเส้น
นะครับ
เป็นเส้นหลัก
หลักอื
เป็นเส้นเมน
ค่ะ
มค่ะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ คาดว่าตรงหมู่เนี้ยนะคะหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สิบเอ็ดจะมีความหวังในการที่จะได้ถนนลาดยางไหมคะ
อ๋อ อันนี้เนี่ยผมคือท่านผู้นำนะเป็นคนที่เรียกว่าผู้นำตำบลในในในหมู่บ้านนะครับเขาจะมีความสามารถมีมากเลยผมจะขอให้ต่อไปนะครับ
อืมค่ะเรา
อ๋อค่ะ
ของานนอกครับงานนอกครับ
เรามี ค่ะเรามีโอกาสที่จะขอเอ่องบประมาณจากอบจบ้างไหมคะหรือว่าเอ่อถนนเส้นนี้นี่คืออยู่ในความดูแลของอบตเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ขอครับพอดี ครับผมครับผมพอดีมันจะตำบลหนึ่งไปถึงหมู่สองนะครับและผ่านหมู่สิบเอ็ดด้วยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วท่านปลัดเคยขอในส่วนของงบประมาณของอบจไปบ้างหรือยังคะ
ก็ ขอทุกปีครับที่เคยศักยภาพที่อบจตลอดนะครับขออบจบ้างขอไปทางหลวงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อค่ะก็ไม่
ก็ยังไม่ได้ใช่
แต่ยังไม่
ได้ใช่
ไหมคะ
ครับ
ได้
ไหมคะ
พอดีพอดีได้เส้นอื่นก่อนนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
เส้นอื่นมาก่อนเขาเห็นจะเป็นกว่านะครับ
อืมแล้วเอ่อคนที่อยู่หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สิบเอ็ดนี่จำนวนประชากรเยอะไหมคะหลังคาเรือนเยอะไหมคะ
เยอะครับเยอะครับหมู่หนึ่งเป็นหมู่ที่ใหญ่มากครับ
เยอะเหมือนกันใช่ไหม อ๋อเป็นชุมชนอืม
คือแยกเป็นแยกแยกเป็นสองหมู่นะครับแยกเป็นหมู่สิบเอ็ดกับหมู่สิบสาม
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วหมู่สองก็เยอะพอสมควรนะครับ
อืมอย่างนั้นก็มันก็ถือว่าถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่มีความสำคัญเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าจำนวน
ครับครับถูกครับผม
ประชากรเยอะ
ถึงจะไม่ใช่เส้นหลักนะคะ
ก็ ใช่ค่ะยังไงก็
ท่านผู้นำท่านขอทุกปีนะครับขอทุกปีนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
พอดีท่าน
ค่ะ อย่างนั้นก็ต้องฝากท่านปลัดแล้วกันนะคะเผื่อว่าเอ่อ
ครับผมครับผม
จะได้งบประมาณจากส่วนไหนที่มาช่วยในการที่จะลาดยางให้กับพี่น้องที่อยู่บริเวณหมู่หนึ่งหมู่สองแล้วก็หมู่สิบเอ็ดด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผมจะนำเรียนท่านท่านนายกนะครับท่านนายกครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะท่าน
ค่ะ ขอให้ได้งบไวๆนะคะค่ะ
ค่ะ
ครับครับครับผม
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็
ก็ต้องรอเป็นคิว
รอ ต้องรอหน่อยอะนะคะ
ต้องรอเป็นคิวตอนนี้ก็สายเมน
ค่ะ
ค่ะ
สายหลักก่อน
ใช่ค่ะ
แสดงว่าสายนี้เป็นสายระหว่างหมู่บ้านก็เป็นสายรองนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็จะ
อืม
ปัญหาเนี่ยมันสามารถทุเลาได้ถ้าหากอาจจะมีการไปช่วยราดน้ำให้ฝุ่นไม่คลุ้งนะคะหรืออาจจะมีการทำให้ลงแขกกันกับชาวบ้านหรือว่าหาเอกชนมาช่วยกันก็ได้นะคะถ้าหากว่า
อือฮึ ใช่ค่ะ อืม
หมู่บ้านนี้ยังรอนานเกินไปก็คงต้องเป็นความเขาเรียกอะไรความสามารถของนายกอบต
ค่ะ
และท่านปลัดนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ที่จะช่วยกันแก้ปัญหา
เพราะว่างบประมาณประจำปีแต่ละปีได้มานี่บางทีทำได้แค่ไม่ถึงกิโลเมตรเองนะคะ
ค่ะ อบ ตบางอบตมีแค่
ค่ะ
สี่ห้า
น้อยมากใช
ล้านในแต่ละปี
่
เพราะฉะนั้นแต่ถนนมีเยอะแล้วก็ชาวบ้านก็มีเยอะเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ตรงนี้ก็ต้องต้องต้องแข่งขันกันหน่อยนะคะ
แต่เชื่อว่าเชื่อว่านะคะทางทางในส่วนของผู้แทนอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อในส่วนของนายกอบตก็ดีนะคะหรือรวมไปถึงในในส่วนของภาคส่วนของข้าราชการอะนะคะทางท่านปลัดเองก็ดีเนี่ยคงจะจัดลำดับความสำคัญแล้วนะคะเวลาได้งบประมาณมาว่ามีเส้นไหนที่มีความสำคัญที่จะต้องทำก่อนและเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เข้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เข้าใจว่าคงจะต้องจัดลำดับแล้วนะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะเพราะว่า
ท่านก็ขอมาทุกปีนะคะ ของงบไปทุกปี
ใช่ค่ะอืม
ท่านก็คือท่านก็ไม่ได้ละทิ้งก็พยายามอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากคุณสุนันท์แล้วกันนะคะที่ร้องมานะคะบอกใจเย็นนิดนึงนะคะท่านปลัดเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็จะทำเรื่องของงบประมาณไปอะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าจะได้เมื่อไหร่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปดูข่าวที่พี่น้องประชาชนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะกำลังกังวลโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอมหาราชค่ะได้แจ้งมาว่า มีพื้นที่แห่งหนึ่งที่กำลังจะมีการสร้างโรงงานขนาดใหญ่นะคะแล้วผู้แจ้งก็บอกว่าเห็นในอำเภอมาดูแล้วแล้วก็ยังมีการถมที่อีกก็แสดงว่า ได้รับการอนุญาตให้สร้างแน่นอนนะคะ ชาวบ้านก็เกิดความกังวลว่าพื้นที่ตรงนั้นเขาบอกว่าชาวบ้านบอกว่าเป็นพื้นที่สีเขียว เป็นพื้นที่เกษตรกรรม แต่ทำไมถึงจะมีโรงงานมาโผล่ขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
ทางเทศบาลอำเภอมหาราชหมู่สองตำบลปากกระทุ่มนะคะ ซึ่งทางรายการของเราทีมงานอาสาประชาชนก็ติดต่อไปที่ท่านนายอำเภอค่ะ ท่านชื่อนายธีรนันท์สุกระสอนนะคะ ซึ่งท่านนายอำเภอนี้ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านติดฝึกอบรมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีหลายเดือน แต่ว่าท่านก็ได้เตรียมข้อมูลที่จะพูดคุยกับเราในเรื่องนี้ เพราะว่าโรงงานที่จะสร้างนี้เป็นโรงงานใหญ่จริงๆ เพราะเป็นโรงงานเกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้าชีวมวลนะคะ อยากจะทราบ
อ๋อ
อยากจะเรียนถามท่านนายอำเภอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ท่านนายอำเภอธีรพันธ์นะคะ
ครับผมครับ
ค่ะ อยากเรียนถามท่านว่าโรงงานที่จะมาสร้างในอำเภอมหาราชนี่นะคะ ท่านทราบเรื่องแล้วใช่ไหมคะ เป็นโรงงาน
ถ้าก่อนก่อนเรื่องส่งได้รับเรื่องจากอุตสาหกรรมจังหวัดก่อนผมมาอบรมประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
แบบไหนคะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
และเป็นโรงงานอะไรคะ
แจ้งเป็นหนังสือมาเป็นโรงงานผลิตอ่าไฟฟ้าจากชีวมวลนะครับไฟฟ้าชีวมวลครับ
ค่ะ ทีนี้ทีนี้โรงงานที่จะตั้งเนี่ยคือแสดงว่าผู้จะอนุญาตเนี่ยคือไม่ใช่ท่าน
ครับ
แต่ว่าเป็นอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ฮะ อ่ะไม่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  อ่าใช่ครับใช่ครับอุตสาหกรรมจังหวัด
ทีนี้ ทางทางทางท่านเนี่ยจะต้องเป็นผู้ดูเรื่องเกี่ยวกับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สีเขียวหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วจะสามารถสร้างได้ไหม เราลองเล่าดิคะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว
คือคือผมผมจะเรียนท่านนะฮะ
ค่ะ
อันเนี้ยยังเอ่อขั้นตอนการอนุญาตเนี่ยอยู่ที่อุตสาหกรรมจังหวัดนะครับแต่ตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยยังไม่มีการอนุญาตเพราะว่าก่อนผมมาเนี่ยนะครับเมื่อประมาณยังไม่ถึงเดือนเนี่ยนะครับส่งหนังสือมาที่อำเภอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมอ่าจริงๆหนังสือที่เขาส่งมาเนี่ยเขาขอให้อำเภอเนี่ยปิดประกาศซึ่งจากอุตสาหกรรมเข้าจังหวัดเขาบอกว่าอันนี้ไม่ต้องประชาคมเขาบอกให้ผมปิดประกาศว่า
ติดประกาศแจ้งประชาชน
กรณี ครับครับแจ้งมาทางอำเภอว่าให้ช่วยปิดประกาศหน่อยว่า
ค่ะ
ชาวบ้านมีความคิดเห็นยังไงถ้าชาวบ้านมีความคิดเห็นยังไงให้แจ้งไปที่อุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็ถ้าสงสัยอะไรก็ให้สอบถามที่อุตสาหกรรมจังหวัดคือในนั้นเขาจะบอกเบอร์ติดต่อไว้เสร็จ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมมาพิจารณาแล้วผมก็ก่อนผมจะมาผมก็บอกบอกทางปลัดไว้นะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่เอานะถ้าชาวบ้านเขาไม่เอาก็ไม่ไม่โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องนี้แค่ปิดประกาศไม่ได้ผมขอให้ประชาคม
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
คือท่านอยากทำให้ชัดเจนกว่านั้น
ครับแล้วผมก็เลย ครับผมบอกว่าต้องให้ชาวบ้านรู้จริงต้องประชาคมแค่ปิด
ค่ะ
อืม
ประกาศเนี่ยชาวบ้านรู้ไม่ทั่วหรอก
ใช่ค่ะ
ปิดที่อำเภอปิดที่อบตเนี่ยชาวบ้านที่ไหนจะไปอ่านผมบอกให้ให้ประชาคม
ค่ะ แล้วหลังจากที่ท่านนายอำเภอได้มอบหมายงานให้ทีมงานไปทำประชาคมแล้วเขาทำหรือยังคะ
ครับ อ่าทำแล้วครับคือผมตั้งกรรมการเลยตั้งกรรมการ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แปดคนทั้งนายกอบตช่างอบตอะไรด้วยนะครับ
ค่ะ
ปลัดผมบอกว่าให้ให้ไปดูกันให้ดีนะครับชาวบ้านเอายังไงก็ต้องตามนั้น
ค่ะ แล้วแล้วผล
นะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงคะท่าน
ก็ตอนนี้ก็ที่ประชาคมไปรอบหนึ่งก็คนยังมาไม่เยอะผมก็บอกไม่เอาเดี๋ยวให้ประชาคมมาอีกรอบหนึ่งตอนนี้กำลังจะประชาคมอีกรอบหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ เขาต้องมีสัดส่วนว่าต้องเป็นร้อยละเจ็ดสิบของประชากรทั้งหมดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็จริงๆแล้วที่อุตสาหกรรมเท่าเท่าเท่าที่ทราบมาเขาบอกโรงงานอันเนี้ยไม่ต้องประชาคมเขาบอกโรงงานเนี้ยไม่ต้องประชาคม
ค่ะ อ้าวเหรอคะอุตสาหกรรมบอกไม่ต้องประชาคม
นะครับ ครับนี้ผมก็เลย
เพราะอะไรอะคะ
เออเขาบอกเป็นโรงงานโรงงานขนาดเล็กนะฮะที่เขาบอกผมนะฮะเขาบอกห้าเมกะวัตต์เขาบอกเป็นงานโรงงานเอ่อไม่เข้าข่ายต้องประชาคมแต่ว่า
ห้าเมกะวัตต์
แต่ผมก็ไม่แต่ผมก็ไม่นั่นนะผมบอกต้องยังไงต้องประชาคม ผมไม่ยอม
อ๋อแต่แต่ถ้าเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยเป็นการผลิตไฟฟ้าจากอะไรคะจากการเผาขยะหรือการ
เขาถ้า อ่าฮะเท่าที่เขาแจ้งมาว่าจะเป็นขยะแต่เขาบอกว่าขยะเนี่ยเขาจะ ใช้พลาสติกนะครับโดยเขาบอกว่าเขาจะอัดเป็นแท่งมาจากนอกพื้นที่เท่าที่ผมสอบถามนะครับสอบถามข้อมูล นะครับ
แต่จริงๆมันก็จะต้องมีเกี่ยวกับทางด้านควันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นั่นนะฮะนั่นนะครับแล้วก็
ควันที่มาจากการเผาพลาสติก
เห็นเขาว่าเขาพากันไปดูอะไรนะพากันไปดู
กลิ่น
อ่าดูโรงงานต้นแบบที่สระบุรีนะครับก็พากันไปดูอะไรเนี่ยนะครับพาผู้นำมวลชนพาอะไรเนี่ยนะครับไปดูกัน
ค่ะ
แต่แต่หลังจากนี้หลังจากผมมาแล้วนะฮะผมไม่ได้ไปด้วย
อ๋อก็คือว่าประชาชนที่ที่ที่อำเภอมหาราชส่วนหนึ่งไปดูโรงงานต้นแบบมาแล้ว
น่าจะน่าจะผู้นำนะฮะน่าจะเป็นผู้นำ
ค่ะ
เป็นระดับผู้นำแต่ยังไม่ได้แสดงว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ประชาประชุมชาวบ้านใช่ไหมคะเพราะว่าพี่น้องประชาชนที่โทรเข้ามาเนี่ยเป็นชาวบ้านอ่าไม่ใช่ผู้นำแล้วก็มีความกังวลมากว่าถ้าโรงงานผลิตไฟฟ้าที่มีการเผาพลาสติกขนาดใหญ่เนี่ยมาสร้างที่ใกล้ๆบ้านตัวเองเนี่ยมันจะเป็นมลพิษนะคะ
แต่ละหมู่บ้านนะครับและท้องถิ่น อ่า อ๋อ แต่ <laughs>
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องควันเรื่องกลิ่น
อ่าคือ
หรือแม้กระทั่ง
ครับ
ของเหลวที่จะออกจากระบบการเผาไหม้ก็ตาม
คือตรงนี้นะครับผมผมเรียนนิดนึงเลยว่า
ค่ะ
ถ้าชาวบ้านเอายังไงเนี่ยชาวบ้านไม่เอาผมก็ไม่เอาด้วย
อ๋อค่ะค่ะ
ผมไม่เอาด้วยแน่นอนผมผมเขาผมตามชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านจะต้องอยู่ตรงนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
โรงงานจะต้องอยู่กับชาวบ้านเพราะฉะนั้นถ้าชาวบ้านไม่ต้องการผมก็จะรายงานขึ้นไปแต่ผมได้แค่รายงานขึ้นไปทางอุตสาหกรรมนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าผมตรวจสอบแล้วมันเป็นยังไงผลเป็นยังไงชาวบ้านว่ายังไง
ค่ะ
ผมก็จะรายงานขึ้นไปตามนั้นเท่าที่ได้ผลมา
แสดงว่าเดี๋ยวท่านจะต้องมีกระบวนการประชาคมอีกครั้งหนึ่งที่ท่านบอกว่าให้ประชาชนมากพอนะคะ
ครับครับอีกรอบหนึ่ง ครับ
ค่ะท่านก็อย่าลืมทำให้ให้ให้ทั่วถึงนะคะ
ครับครับ
ก็ได้ยินอย่างนี้แล้วก็ยังดีใจแทนชาวบ้าน
ดีใจ
ค่ะ
ที่พี่ท่าน
อืม
ครับ
นายอำเภอนั้นอยู่เคียงข้างประชาชนนะคะ
คือยังฟังเสียงประชาชนนะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอ
ครับครับ
ค่ะ
ครับผม
มาก
ค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ครับ ครับครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
มากครับ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ก็นะคะช่วงแรกของรายการนะคะหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงที่สองของรายการยังมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่อีกเยอะเลยนะคะสักครู่เดียวค่ะ
เดี๋ยวมาค่ะ